สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลเออีซูซุโรจนะนะครับ วันนี้ก็มีเจ้า Cab โฟร์ เอส นะครับ หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับมารีวิวให้กับลูกค้า ได้ดูกันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกง่ายมากนะครับ ใช้เงินดาวน์ก็ค่อนข้างต่ำนะครับ อย่างรายละเอียดของผู้ที่จะออกรถเนี่ยก็สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนก็สลิปเงินเดือน หก เดือน แล้วก็ statement หก เดือนนะครับ อายุงานเนี่ยสามเดือนขึ้นไปนะครับ ก็ออกรถได้แล้วนะครับ ผมก็จะพูดคร่าวๆว่าถ้าอย่างรุ่นนี้ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้จ่ายอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยท่านจะได้อะไรบ้างนะครับ ผมขอเพิ่มเติมนิดนึง ฝาคาร์บอนตัวนี้นะครับ ผมใส่มาให้กับลูกค้าได้ชมกัน สามหมื่นหนึ่งพัน เนี้ยยังไม่รวมฝานะครับ แต่ถ้าเกิดท่านจะเอาฝาเนี่ยก็บอกเรา ทีหลังได้ เดี๋ยวเราจะทำราคาพิเศษไปให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันนะครับ รุ่นนี้เป็นอย่างที่ผมเกริ่นไป Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S ใช้เงินออกรถ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท มีญาติพี่น้องใช้อีซูซุนำมาลดได้นะครับ มีสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่นะครับนำมาลดได้ ผู้ผลิตชิ้นส่วนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนลด สามหมื่น บาทนะครับ ส่งอยู่ที่เดือนละ เก้าพันห้าร้อย บาท ท่านจะได้แม็กนะครับ พร้อมโหลดนะครับ พร้อมจัดทรงเลยนะครับ แม็กก็พวก ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ อ่า แม็กเวล อาร์ พี เอฟ วัน อาร์ อี สามสิบ อะไรพวกนี้ท่านเลือกได้นะครับ เลือกได้เลย ฟิล์มท่านก็เลือกเอา ท่านอยากได้เป็นฟิล์มแบบไหน ฟิล์มดำ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ หรือจะเอาเป็นฟิล์มเขียวซิ่งแบบนี้ นี่ครับ ผมก็จัดให้ได้เลยนะครับ ส่วนการจัดทรงอย่างที่เห็นกันนะครับ ผมก็จะจัดเป็น โหลดหน้าสองหลังสามนะครับ แต่ตัวเนี้ย ที่เห็นอยู่เนี่ยผมทำมาเป็นพิเศษเพื่อโปรโมทนะครับทำมาให้ดูเป็นแนวทางว่าถ้าท่านจ่าย สามหมื่นหนึ่งพัน เนี่ย ท่านก็จะได้ประมาณนี้ ยกเว้นฝากระโปรงเท่านั้นเองนะครับ ท่านจะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของภายในตัวนี้กันบ้างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็นรุ่น S นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ หรือว่าถ้าใครที่สนใจเป็นเกียร์ออโต้ก็ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าผมก็จัดโปรอยู่ออกรถใกล้ๆเคียงกันนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ ม่านวัดพวกจอพวกอะไรอย่างนี้จะไม่มีนะครับ ก็จะเป็น แบบธรรมดานะครับ วิทยุเป็นธรรมดาดินเดียวให้นะครับ กุญแจครับก็จะเป็นแบบนี้ครับนะตัว S จะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับ ให้มาสองดอกนะครับ ตัวม่านวัดอะไรก็คือแบบปกติเลยนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเล่นยากตัวนี้ใช้งานง่ายครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้าสไตล์แบบรถแข่งนะครับอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกนะครับอ่าครับส่วนท่านใดบอกว่าพี่ผมไม่เอากระบะ liner ลดได้ไหมก็นี่ครับกระบะ liner ถ้าท่านไม่รับก็ลดให้อีก สามพัน บาทนะครับ อ่านำไปลดเป็นลดเงินดาวได้นะครับรับ นำไปลดเงินที่วันมารับรถได้ สามพัน บาทสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับจะออกรถนะครับก็ ค้นหาเพจผมได้ทาง Facebook นะครับอีซูซุอยุธยา ออกง่าย by A นะครับผมประจำอยู่ที่สาขาโรจนะนะครับหรือไม่ search ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะครับ S A R A Y U T ศูนย์ศูนย์เจ็ด เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก แปด ครับ แอดมาปรึกษากันเรื่องรถครับโอเคก่อนจากกันไปก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนะ สามหมื่นหนึ่ง นะครับออกง่ายนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมขอบคุณครับ